ดอชดา
ตัวตั้ง
ตะปะตะ
ตัก
ขอฐาน เข้ามาลอง พนมณโฑอะไร
อะไรไหม
พระพุทธเท่าอะไรคะ
ตาดงดง
นอนเนนนอนเนน
บันโบฟง
ดอเด็กดอเด็กอะไรบอกก่อนไม่งั้นไม่ให้กินดอเด็กอะไร ต้องนิมนต์ตอเต่า
คน แต่ลงถึง
ทอถุง
แบบคุณ
ทอทหาร
ฮ่าฮ่า
กระทง คนนิยม
ยัง
นอหนูอะไรนอหนูอะไรคะ นอหนูขวักไขว่ ปอปลา
ดำ
หัวพึ่ง
มือดำดำ
ฟอฝา
ไก่ตัวดำ
พอพาน
เป็น ไอ้ตั้ง
ฟอฟัน
บ้านใจตั้ง
พอสำเภา
เปียก
พอสำเภากลางใบพอสำเภาเปียกอะไร
เปียก
พอสำเภากลางใบ
ไป
มอม้า
ฮัก
ยอยักษ์
ไป
รอเรือ
ไป
ลอลิง
ไป
วอแหวน
แสงดวงดา
สอศาลา
หลับ
สอศาลาหลับลงมาสอศาลาเงียบเหงา สอฤาษี
สี เวลาเต้า
สอเสือ
ตัว เต่าตั้ง
กัดกันสอเสือกัดกันสอเสือดาวคะนอง
น้อง
หอหีบ
เหี่ยว
หอหีบอะไรคะ หอหีบใส่ผ้า
เหี่ยว มีแต่ป้า
รอจุฬา รอจุฬาอะไรคะ รอจุฬาท่าพยองออ่างอะไรบอกก่อนไม่เร็วๆไม่งั้นพี่ไข่มุกจะบอกแล้วนะออ่างอะไร อ่างเนืองนองฮอนกฮูกอะไรคะ
ดวงตา
โตตา
ตาโตโตตา
ตาโต